ท่านผู้ชมคะ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของรายการล้นเกล้าของชาวไทยแล้วนะคะ ตลอด 7 เดือนที่ผ่านมา รายการของเราได้นำเสนอให้เห็นถึงภาพความเปลี่ยนแปลงที่มากมาย หลากหลายในสังคมไทย นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระปฐมบรมกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อปีพุทธศักราช 2325 29 ตอนกับเรื่องราวประวัติศาสตร์ ที่บอกให้เราได้รู้ว่ากว่าที่เราจะมีชาติมีแผ่นดิน ให้ได้อยู่อาศัยอย่างทุกวันนี้ เราต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง ซึ่งเราไม่อาจมีวันนี้ได้เลย หากปราศจากพระมหากษัตริย์ แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทั้ง 9 รัชกาล เราจะนำเรื่องราวเหล่านั้นทั้งหมด สรุปรวมให้ได้ชมกันอีกครั้ง ในรายการล้นเกล้าของชาวไทยในวันนี้ค่ะ
ตลอดช่วงเวลากว่า 200 ปีที่ผ่านมา สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทย แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า พระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ ทรงมีสายพระเนตรอันกว้างไกล ขณะที่ทอดพระเนตรไปข้างหน้า ก็ยังทรงตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งที่อยู่ข้างหลังไปพร้อมกันด้วยค่ะ